ครับ สวัสดี FC แล้วก็ผู้ชมด้วยนะครับผม อันนี้เช้าๆนะครับ มีกิ้งกือด้วย ก็มาพามาชมนะครับ เห็ดระโงกเราก็เริ่มได้ผลแล้วนะครับ หลังจากที่ลงเชื้อมานะครับ1 ปีนี่ใต้ต้นพยุงนะครับ ใต้ต้นพยุงก็มีเห็ดระโงก เหลือง เริ่มทยอยออกนะครับหลังจากที่ฝนตก เมื่อวานนี้นะครับ เริ่มได้ผลแล้วน้องใหญ่เหมือนกันนะครับ ปีแรก นะครับ เราก็ปล่อยให้บาน ทำเชื้อก็ต่อไป อยู่กลางทุ่งข้างๆทุ่งนาเลยนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ นี่ มาเช้าเช้ามาชมสวนก็เจออีกแล้ว ก็เก็บภาพสวยๆงามๆมาให้ FC แล้วก็ผู้ชม ดูนะครับ เริ่มออกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชม ของเมื่อวานนี้กันครับผม ที่นี่กบินบุรีครับผม นี่ สวยๆงามๆเลยนะครับผม